จากค่าลูกนะจากค่างานครับ W เท่ากับ Fs จาก F ของเราลูกนะมีค่าเท่ากับ ma เนี่ยเราบอกว่าเราจะพิสูจน์อย่างไรให้ออกมากลายเป็น ek มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2ในเรื่องนี้ฮะมันเคลื่อนที่ใช่ไหมมันเคลื่อนที่ใช่ไหมเราจึงได้ว่าเป็น sigma F เท่ากับ ma นะจ๊ะซึ่ง S ของเราก็เป็น S ครับทีนี้ลูกนะครับทีนี้พอมีมวลแบบนี้ลูกนะครับ AS ของเราจะหาอย่างไร ตรงนี้ลูกนะหนูไปเคลียร์มาจาก 5 สูตรการเคลื่อนที่ที่ว่า v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวกกันกับ 2 as ครับ u กำลัง2ครับลบบวก u ย้ายข้างไปทำอะไรครับลูกย้ายข้างไปลบครับลูกนะฮะมีค่าเท่ากับ 2 as ครับ2คูณ u ย้ายข้างไปหารครับดังนั้นจึงกลายเป็นเศษ1ส่วน2ลูกนะฮะ v กำลัง2ลบ u กำลัง2เท่ากับ as ครับเพราะฉะนั้นลูกนะมวลยังอยู่ครับ as ของเราลูกนะก็เท่ากับเศษ1ส่วน2 v กำลัง2เขียนใหม่เว้ยมันคือเศษ1ส่วน2 m วงเล็บ v กำลัง2ลบ u กำลัง2ถามว่าพี่มันเป็นเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2ได้อย่างไรลูกนะฮะก็มาจากค่าของ v กำลัง2เรามักจะให้ว่าค่าความเร็วต้นเป็น0อย่างนี้เป็นต้น